วันนี้เราจะมาทำห่อหมกหน่อไม้ใส่ไก่กันนะคะ ก็เริ่มต้นใส่พริกแกงไปเลยค่ะพริกแกงเราตำเองเนาะ ใส่พริกแกงไปเราชอบเผ็ดมากเราก็ใส่มากนะคะ ก็ใส่หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไป ก็ ใส่ตามใจเราชอบเลยแล้วก็เนื้อไก่ เราจะใส่เป็นไก่ส่วนไหนก็ได้ แต่ว่าเราหาได้แค่เนื้อไก่วันนี้ฝนตกหนัก ก็เลยต้องพึ่งโลตัสก็ได้เนื้อไก่มา แล้วเราก็ใส่ปรุงไปเลยค่ะ น้ำตาล รสดีนิดหน่อย สูตรของเราคือกะกะเอานะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ทำไปเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่ไม่เราไม่ได้ใช้ยี่ห้อที่เขาดราม่ากันอยู่นะคะ แล้วกะทิกล่อง เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใส่ไปพอประมาณก่อน ค่อยๆเติมไปนะคะ ปรุงไปเติมไปนะคะ แล้วก็น้ำยานางค่ะ ยานางไปสัก2-3 ทัพพีนะคะ ค่อยๆปรุง แล้วก็มีพริก <laughs> พริก ไม่ใช่ แล้วก็มี แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง ไม่นิดแล้วมันหกใส่อะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ คนไปใส่น้ำปลาน้ำตาล ปรุงไปค่ะ ทุกอย่างกะกะเอาค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มต้นห่อกันเลยนะคะ ใบยอเราไม่มีเนาะ เราก็เลยใส่ใบโหระพาค่ะ ใบตองก็ฝนตก เราก็เลยต้องเอาไปนึ่งเอา เพื่อให้มัน ไม่แตกเนาะ แต่ก็แตก อันนี้ห่อแรกก็จะ ตามสภาพเลยค่ะ ห่อแรกก็กะไม่ถูก ไม่เคยทำเนาะ ก็คือ แม่ผีเรือนอะไรเงี้ย ก็คือแบบอย่างเงี้ย โอ้ยใบตองแตกค่ะ แต่ก็ไม่เอาใบใหม่ลองนะคะ เพราะว่าประหยัดมากใบตอง เพราะมันมีแค่นี้ฝนก็ตก ห่อแรกก็ ก็ห่อได้อยู่ มันก็ได้อยู่ มันก็ได้อยู่อะเนาะ เออ มันก็สวยแหละ เขากินข้างใน เขาไม่ได้กินที่ใบตอง เนาะ ทุกคนเนาะ อะ ให้ก็ค่อยๆค่อยๆวางเนาะ เดี๋ยวมันจะแตก มันจะรั่ว มันจะ ปิดไม่สนิท อะ วางไม่กึ่งกลาง ขยับ ขยับ ขยับนิดนึงนะคะ หาไม้จิ้มฟัน จัดไปเลยจ้า เลิศ ห่อที่สองใช้ลูกไปเอาจานมาลองก่อน มันผิดสูตร มันผิดขั้นตอน ห่อที่สองก็ไปเอาจานมาลอง เอาใบโหระพารองก้น แล้วก็ ตักห่อหมกที่เรา ห่อไว้ เตรียมไว้มาห่อ มีความเป็นแม่ศรีเรือนมากค่ะ ทำได้ขนาดนี้ก็โอ้โห เลิศมากเลยค่ะ สวยงามมาก อันนี้ใบตองไม่พอ โอ้ น้ำมันหกแล้วค่ะ มันไหลแล้วค่ะ เอาปิดไว้ เดี๋ยวปิดไว้เดี๋ยวมันก็คงอยู่ มันไหลก็ห่อไปก่อน เดี๋ยวให้มันไปสุกอยู่ในซึ้งเนาะ กว่าจะเสียบได้ก็จะทำได้เนาะ เสร็จแล้ว สวยไหมคะทุกคน แล้วลูกชายก็ ใช้ลูกชายเอาไปใส่ซึ้ง ที่ตั้งไฟน้ำเดือดไว้ ว้าว ก็สุกแล้วค่ะ นะ สุกแล้วนึ่งประมาณ 30 นาทีนะคะ